สวัสดีวันหยุดจ้ะพี่น้องจ๋า เข้าสู่หน้าร้อนอย่างเป็นทางการแล้วเนาะค่ะ ข่าวพยากรณ์อากาศเพิ่นก็ประกาศมาเรียบร้อยแล้ว ถือว่าเป็นข่าวดีหรือข่าวร้ายพี่น้องค่ะ <laughs> อยากสิบอกว่าสิประกาศเข้าสู่หน้าร้อนได้จั่งใด ในเมื่อกรุงเทพมันบ่มีหน้าหนาวเลยว่าติ มื้อนี้บรรยากาศร้อนร้อนจ้ะพี่น้อง บ่รู้สิกินอิหยังนะคะ ก็เลยชวนอ้ายชายเหวงออกไปกินก๋วยเตี๋ยวเรือเนาะจ้ะ ก๋วยเตี๋ยวธรรมดาก็บ่กินเดะหญิง ต้องกินเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือ มันอยากแบบฟีลจั่งซี้แหมหญิง ก็เลยไปร้านนี้เลยจ้า ปอประทีปเนาะค่ะ เพิ่นก็ขึ้นชื่อเรื่องก๋วยเตี๋ยวเรืออยู่แล้วนะจ๊ะพี่น้องค่ะ มาเบิ่งเลยจ้ะมื้อนี้ว่าสิพากันกินหมดผู้ละจักถ้วยเนาะ <laughs> แล้วก็ร้านนี้นะคะ พวกผักพวกอิหยังเพิ่นก็ให้ตักเองบริการตัวเองเนาะค่ะ ผักกับแกล้มผักเมี่ยงเราสิกินกับอิหยังแหน่ เราก็ไปตักไปหยิบเอาแค่ที่พอเราตักได้ที่พอเรากินหมดเนาะค่ะ อ้ายชายเหวงก็สิเอาผักถั่วงอก เอาผักหอมเปรย์ เอาผักโหระพาเนาะค่ะ ผักโหระพานี่เอาหลายแหน่เพราะว่าเลามักกินจ้ะพี่น้องค่ะ มักมักมักเป็นชีวิตจิตใจเลยเด้อโหระพานี่ อ้ายชายเหวงก็สั่งเป็นเส้นหมี่นะคะ เส้นหมี่เนื้อตุ๋น เส้นหมี่ลูกชิ้นนะคะ เราสิสั่งเป็นเส้นเล็ก สั่งมาผู้ละถ้วยซะก่อนจ้ะหญิง เบิ่งปริมาณซะก่อนเนาะ ย้านกินบ่หมดนะคะ หลังจากนั้นก็เริ่มสิทยอยมา สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ถ้วย <laughs> ช่วงนี้นะคะเราก็สิเลาะกินอาหารนอกบ้านบ่อยแหน่จักหน่อย เพราะว่าย้ายมาอยู่พื้นที่ใหม่นะคะ ยังทันได้คุ้นชินกับร้านอาหาร พากันขับรถตระเวนหาร้านก๋วยเตี๋ยวเรือนี่ค่ะว่าจนสิแหล่เมือบ้านก่อนสงกรานต์พู้นแหละหญิงเอ้ย เพราะว่าบ่รู้จักเนาะค่ะ ขับไปเห็นอยู่ร้านใดก็แวะร้านนั้นนะคะ ร้านนี้ก็ตั้งอยู่ซอยสุขุมวิทเก้าสิบสามนะคะ เราขับมอไซค์เลาะเลาะมากับอ้ายชายเหวงนะคะ เจอร้านคนหลายหลายแล้วก็เป็นร้านที่เพิ่นค่อนข้างสิดังแหน่จักหน่อยเนาะค่ะ ก็เลยมาแวะกินกับอ้ายชายเหวงก็แซ่บอีหลีจ้ะหญิง ถ้วยหนึ่งย้านบ่พอดอกค่ะ ต้องได้สั่งถ้วยที่สองที่สามตามมาอีกคือว่าหั้นแหละค่ะ บรรยากาศก็ร้อนก็อ้าวอีหลีแม่หญิง ฉันก็สั่งผักบุ้งลวกมากินอีกถ้วยหนึ่งค่ะพี่น้องค่ะ สั่งผักบุ้งลวกมากินแบบนี้ก็รู้สึกว่าคุ้มค่ามากกว่านะ <laughs> เพราะว่ามันได้หลายเนาะหญิง แบ่งกันกับอ้ายชายเหวงคนละครึ่งจ้ะพี่น้อง ฉันกินเส้นเล็กเนื้อตุ๋นแล้วก็ใส่ตับใส่หยังนำเนาะจ้ะมื้อนี้ มามาพี่น้องบ่มีหยังกินนะคะ คิดหยังบ่ออกมากินก๋วยเตี๋ยวแซ่บแซ่บนำกันจ้า ร้อนร้อนแบบนี้คิดฮอดแต่คราวอยู่บ้านเราเนาะหญิง ออกไปเลาะโคกเลาะป่าหาหมากม่วงป่ามากินคุ้ยปลาแดกตอนคือสิคักขนาดเนาะจ้ะ กินก๋วยเตี๋ยวแล้วแล้วนี่ก็สิไปเลาะหาซื้อหมากม่วงแหละหญิง สิเอาไปคุ้ยปลาแดกกินแซ่บแซ่บยั่วพี่ยั่วน้องเนาะค่ะ บ่เว้าหลายยายห่างมาทายกันเบิ่งหญิงว่าสิกินก๋วยเตี๋ยวกันหมดผู้ละจักถ้วยมื้อนี้ <laughs> เว้าฮอดเรื่องก๋วยเตี๋ยวนะคะก็เป็นอีกเมนูหนึ่งที่ฉันกับอ้ายชายเหวงมักมักไปเฮ็ดงานก็กินแต่ก๋วยเตี๋ยวแม่หญิงกินซุมื้อก็ได้ ลงไปกินกับน้องอยู่ออฟฟิศนะคะ ลงไปนี่แทบสิซุมื้อกินแต่ก๋วยเตี๋ยวนี่แหละค่ะบ่เบื่อจักเทื่อเนาะ ก็คือว่าหั้นแหละแม่ฉันขายก๋วยเตี๋ยวเลี้ยงซุมฉันกับน้องนะคะ มาตั้งแต่ฉันอยู่ ป. สี่ ป. ห้า พู้นหญิง จนป่านนี้ลูกเรียนจบพากันเฮ็ดการเฮ็ดงานนะคะก็ยังบ่ทันได้เซาขายอยู่หญิง เพราะว่ารักในอาชีพแม่ค้ารักในอาชีพการขายเนาะค่ะ ขายก๋วยเตี๋ยวแบบยาวนานอีหลี คันว่าเรื่องก๋วยเตี๋ยวนะคะร้านแม่ฉันก็ยืนหนึ่งแล้วในหมู่บ้าน แต่ตอนแต่กี้ดอกหวา ตอนนี้เลาก็เฮ็ดตามมีตามเกิดตามยถากรรมนี่แหละหญิง <laughs> มื้อมีของแหน่ มื้อบ่มีของแหน่ ขายแหน่บ่ขายแหน่ไปจั่งซั้นล่ะค่ะ กินอิ่มแล้วแล้วนะคะ อ้ายชายเวงก็เบิ้ลถ้วยที่สอง ฉันก็เบิ้ลอีกถ้วยหนึ่ง พากันหมดแล้วสรุปสี่ถ้วยจ้า สองคนหมดคนละสองถ้วยนะคะ ถ้วยนี้บ่ได้แม่นถ้วยธรรมดาเดะหญิงสั่งเป็นถ้วยแบบพิเศษมา ไปแล้วค่ะพี่น้องคะ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมเบิ่งแยงคลิปของเฮาเด้อค่ะ ผู้ติดตามสิฮอดสามหมื่นแล้ว ขอบคุณพี่น้องหลายๆ มื้อนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ